สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ Energy ผมเต็มพันเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ วันนี้ เข้ามารอบเดียวนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะ ก็ เท่ากับว่าวันนี้เพิ่งได้เล่น นะงั้นเดี๋ยวไป ดูที่ร้านกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เราสามารถส่งออเดอร์อะไรได้บ้าง ช่วงนี้ สถานการณ์เหรียญ ไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆ ไม่ใช่แค่เกม Pixel เกมเดียวนะครับ เป็นทั่วทุกเกมและ จริงๆเป็นทั้งตลาดนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเกมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมส่งอันนี้ไปก่อนนะ โอเค โอ้โห ส่งได้หมดเลย เพื่อผมจะรี กระดานนะครับโอเค และเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมไปที่ Not so fast ผมส่งได้ไม่ครบเหรอ ครบแล้วนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อแครอทมาเพิ่มด้วย แครอทก็ส่งบ่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไป ปลูก แล้วก็เก็บพืชอะไรเงี้ยทีเดียวเลย โอเค เดี๋ยวผมลงมาส่งก่อนนะ โอเค นี่แทบจะรีกระดานทั้งหมดเลยนะครับ ดูดิ มีทั้งหมด 9 ช่อง ผมรีไปทั้งหมด 7 ช่องนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่ารี 7 ช่องแล้วจะได้เหรียญ Pixel บ้างไหม นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนนะครับจาก เหรียญเบอร์รี่มาเป็นเหรียญ Pixel นะครับ ก็ เรื่องของการ earn นะครับ บอกตรงๆว่า ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องของ วิธีการเล่นนะครับ คือ วิธีการเล่นจริงๆอ่ะถ้าเอาจะ earn จริงๆเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเยอะจากเดิมสมมุติว่า นานๆเราเข้ามาทีนึงก็ได้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยไม่ได้ครับ คือเราต้องมารีกระดานและรีกระดาน1ครั้งไม่ได้แปลว่าจะได้เลยถูกป่ะเราอาจจะต้องรีหลายทีหน่อย เพราะนั้น เราจะต้องอยู่กับเกมเนี้ยเยอะขึ้นหน่อย แล้วที่สำคัญคือมัน random นะครับ คือเราไม่สามารถที่จะ control จำนวนเงินได้เลยนะครับในแต่ละวันนะครับ มันสุ่มนะครับ บางวันก็ได้เยอะใช่ไหมบางวันก็ได้น้อย แต่จริงๆในมุมมองของผมนะ ต่อให้วันไหนได้เยอะหรือได้น้อยเนี่ยมันก็ควรจะต้องได้บ้างใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย อย่างเงี้ย จริงๆผมเชื่อว่าถ้าเกิดออกแค่ 1-2 เหรียญเนี่ยนะครับผมว่า คนก็มีกำลังใจเล่นแล้วนะ คือ 1-2 เหรียญแต่ว่า อาจจะมี limit ในการที่จะออกอย่างเช่น สมมติอาจจะมี limit ให้ไม่เกิน5เหรียญนะ อะไรเงี้ยนะครับ ต่อวันนะประมาณนี้ แค่นี้ผมเชื่อว่าคนก็มีกำลังใจเล่นแล้วล่ะแต่ว่า ตอนนี้มัน ได้น้อยนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่หลายคนก็จะบ่นว่าไม่ได้เลยอะนะเดี๋ยวผมเรียงลำดับตามนี้ก่อนนะ เพราะผมไม่แน่ใจผมปลูกอะไรไว้บ้างก็เดี๋ยวต้องไปเก็บก่อน เมื่อก่อนเราจะคำนวณใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเราต้องไปรับ Energy ตอนกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็ปล่อยๆแล้วครับเพราะว่า Energy อาจจะเป็นเรื่องรองหน่อย นะครับเมื่อก่อน Energy จะเป็นเรื่องหลักเลยใช่ไหมที่เราจะต้องมาคำนวณ ยิ่งมี Energy เยอะนะครับยิ่ง ได้เปรียบ นะครับก็จะมีโอกาสที่จะ earn ได้เยอะแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนละนะครับต่อให้มี Energy เยอะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะ earn ได้เยอะนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับแต่จริงๆ ถ้าเรารีหลายๆรอบอะนะครับมันก็ได้แหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องอยู่กับมันเยอะหน่อย ต้องรอดูเดฟปรับนะครับว่าจะปรับไปในทิศทางไหนแต่ว่าตอนนี้ สถานการณ์ สาย VIP เองก็ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สายฟรีนี่ผมว่าไม่ต้องพูดถึงเลยน่าจะยากมากเลยนะ ขนาดสาย VIP เนี่ยนะครับเติมแล้วเราก็ยังเอินกันยากอยู่ใช่ไหม รู้สึกว่า ถ้าเป็นเจ้าของแลนด์หรือว่า ปล่อยแลนด์ให้เช่าเนี่ยรู้สึกว่าอันเนี้ยกลุ่มนี้ยังเอินได้โอเคอยู่ใช่ไหม นะครับแต่ว่า เราต้องไปคำนวณดูนะครับว่าเราไป หาเช่าหรือว่าหาซื้อแลนด์เนี่ย แล้วเอามาเล่นนะครับและเอินต่อวันคุ้มไหมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ไม่ได้ ซื้อมาเช่าแต่ว่าเดี๋ยวลองศึกษาดูเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามันโอเคก็อาจจะ ยอม เก็บเงินนะครับเพื่อที่จะ ลงทุนไป หาเช่าแลนด์อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน โอเค เหลือ 73 ผมว่าน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวผมไปดูที่กระดานอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เรา รีไว้นะครับ ที่เราส่ง ออเดอร์ไว้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รีอะไรได้บ้างนะครับ ผมอาจจะเล่นเกมนี้ ไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นเกมหลักเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นรองๆมาแล้วนะครับ ผมไปเล่นเกมอื่นซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเกมอื่นยัง earn ได้เยอะกว่าเกมเนี้ยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคงที่ด้วย อ่ะ มีอันนี้ส่งได้ครับ โอเค ได้ 5 เหรียญ Pixel นะครับ แล้วผมก็รีอันอื่นไปด้วยนะ อันนี้เป็นกัมกินลอฟนะครับ โอเค ใช้กี่ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวดูด้วย ใช้ทั้งหมด 7 ชิ้น ไม่น่าจะดึงยากนะอันเนี้ย คิดว่าไม่น่าจะดึงยากนะ 7 ชิ้น เดี๋ยวลองดู เอ้า ผมไม่ได้ซื้อเผื่อนะ อ๋อ โอเค ไม่มีพื้นที่สำหรับใส่แล้ว อ๋อ ผมไปได้อันนี้มา หินตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขายเลยละกัน คงไม่ได้ส่ง เขาขายกันอยู่ที่ 780 โอ้โห ตัดราคากันสุดฤทธิ์เลย ผมตั้งที่ 790 ละกันนะครับ อ๋อ แล้วผมมีไหมเพิ่มเข้ามาด้วย 790 โอเค เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้เลยละกันเพื่อมาส่งนะครับ 7 ชิ้นใช่ไหม อันนี้พอดีเลย 7 ชิ้น ได้พอดีเลย คงไม่ได้ซื้อเผื่อนะครับ เพราะว่า ออกไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค แต่ผมส่งไปเลย ส่งไปเพื่อจะได้รีด้วยนะครับ ได้รีกระดาน 1 ช่อง อันนี้ก็รีด้วย อ่ะ ผมรีเท่ากับผมรีอีก 7 นะครับ ดูที่ว่า จะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตขาย ไหมตัวนี้ก่อนนะ ซิลไฟเบอร์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เท่าไหร่เอ่ย 37 นะครับ ผมคงไม่ได้ดองนานนะครับ ก็ขายตามราคาตลาด เพราะไม่รู้จะดองไว้ทำไมนะครับ เกมทุกเกมนะครับ เพื่อนๆอย่าไปคาดหวังเรื่องของราคาเหรียญมันจะขึ้นกระฉูดนะครับ ให้เรามองว่า เป็น2แนวทางแล้วกันเนาะก็คือคงที่กับลดต่ำลงอะไรเงี้ย นะครับ ถ้าไม่ลดต่ำมากก็ถือว่าโอเคแล้ว นะ ยังคงที่แบบนี้โอเคเลยนะครับแต่ถ้ามันลดต่ำลงก็ต้องดูว่า ประเมินสถานการณ์เองนะครับว่าในอนาคตเนี่ยครับเกมจะเป็นอย่างไรนะครับจะอยู่ได้นานได้ช้าขนาดไหนยังไงนะครับ แต่จริงๆผมว่าเกมนี้ยังไปได้อีก สักพักใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เหรียญไปอยู่บน Binance ได้เนี่ยถือว่า สุดยอดอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปที่ อันนี้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมไป247เอ๊ะ247ไปแล้วนี่นะใช่ไหม ไปแล้วแต่ว่ายังปลูกไม่ครบ อ่ะเดี๋ยวปลูกให้ครบเลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะพอนะ Energy แล้วเดี๋ยว ตรงนี้เสร็จปุ๊บผมจะกลับไปดูที่ Order Board นะครับว่ายัง รีเซ็ตหรือยังนะครับ ถ้ารีเซ็ตแล้วจะได้ลุ้นนะครับว่า จะได้เหรียญ Pixel เท่าไหร่นะครับวันนี้เท่ากับได้มา5เหรียญแล้วนะอันนี้ถือว่าโชคดีนะครับโชคดีเลยนะครับได้5เหรียญ โอเคเหลือ200กว่า งั้นผมไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ2840เอ๊ะเมื่อกี้ผมลดน้ำหมดแล้วใช่ไหม2840เนี่ยมันเป็นของกิลผมเองนะครับ ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นเจ้าของกิลนะหมายถึงว่าเป็นกิลของคนไทยนั่นแหละนะครับผมไปอาศัยเขาอยู่ ตอนแรกว่าจะถอนนะครับแต่ว่า ต้องรวบรวมเหรียญ Pixel นะครับเพื่อที่จะไป สมัคร เข้ากิลนะครับ ถามว่าตอนนี้กิลมีผลอะไรไหมยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับยังไม่มีเห็นความชัดเจนอะไรใดๆ ถ้าจะเห็นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตัดต้นไม้ นะครับเพราะว่า ถ้าคนไม่ใช่คนในกิลเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามา แลนด์ของกิลได้ แต่ด้วยราคาไม้ตอนนี้มันไม่ได้ สูงขนาดนั้นนะครับ ผมว่าตอนนี้ก็ยัง เรื่องของแลนด์ก็เลยยังไม่ค่อยจูงใจเท่าไหร่แลนด์ของกิลนะ นะครับ เรื่องของกิลก็หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้ามาทำอะไรเงี้ย แต่ต้องรออัปเดตอีกสัก ผมว่า 2-3 เดือนน่าจะมีอะไรมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวคอยดูสักช่วงครึ่งปีเนี้ยนะครับ ผมว่าเดือนพฤษภาอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ไปลุ้นเดือนมิถุนาแล้วกันนะครับ น่าจะมีอะไรมากขึ้นนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเขาบอกอีกประมาณสัก 2-3 เดือนน่าจะมีอัปเดต แล้วก็อีก 5-6 เดือนอีกนะครับ น่าจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้น ผมว่าเดือน 6 น่าจะมีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็เดือน 8 เดือน 9 น่าจะมีอีก เดือน 6 มันก็คือสิ้นไตรมาส 2 เนาะ แล้วก็เดือน 9 สิ้นไตรมาส 3 น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ มาดูออเดอร์กันบ้าง มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีแต่ผมอยากส่งอีกอะ ผมอยากลองดู เหลือ Energy อยู่หน่อยนึง ทำอะไรดี ตัดไม้ ตัดไม้ดีกว่า แต่ยังไม่ได้ไปแช่ออนเซ็นนะ Energy เท่านี้ แต่เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนแล้วค่อยไปแช่ออนเซ็นละกัน เดี๋ยวผมขอมาเช็คราคา VIP หน่อย ปึ๊บ เหลือ 79ก็ยังไม่ลงไปมากสักเท่าไหร่เนาะ ตอนแรกผมคิดว่ามี AMA รอบนี้แล้วเนี่ย น่าจะ เดี๋ยวนะ วันนี้วันพฤหัสไปละนะครับ มี AMA เมื่อคืน คิดว่า AMA รอบนี้เขาน่าจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าราคาน่าจะลง ปรากฏไม่ลงนะ โอเค 17 ผมดูก่อนนะ งั้นผมไปเอาของฟรีก่อนละกัน ปึ๊บ โอเค ได้ Popberry Seed มา 12 อัน เหลือ Energy อยู่ 16 ผมดูก่อนนะ ผมไปเอาน้ำผึ้งดีกว่า ผมว่าคนที่เล่นเกมนี้ละเออได้จริงๆ น่าจะเป็นคนที่พอมีเวลาหน่อยนะครับ เล่น แล้วก็เอาเวลาส่วนใหญ่ไปรีกระดานมากกว่านะครับ ผมขอเช็คปฏิทินอีกนิดนึง เดี๋ยวมี live stream สัปดาห์หน้าใช่ไหมครับ AMA อ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีปฏิทินอะไรที่มาแทรกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น AMA มากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมออกมาแล้วก็เดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นต่อ ก็คงหมดแหละ นะครับสำหรับวันนี้ ได้ยังเอ่ย ครบยัง อันเนี้ย ผมไม่ส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวรออันนี้1นาที รอลุ้นไหม นะครับ รอลุ้น อ่ะ ช่วงรอลุ้นเดี๋ยวผมไปขาย อันนี้ก่อนละกัน แต่ผมขายไม่หมดหรอก เผื่อเอาไว้ส่งด้วย ขายสัก400ละกันนะครับ ราคาอยู่ที่208ผมขาย210ก็ได้เนาะ ขาย210ผมเอาสัก400ละกันนะครับ เก็บไว้สักหน่อย โอเค อ่ะ เดินกลับมาที่ order board ของเรา ปึ๊บ ดูซิ มีอะไรได้บ้าง อ่ะ รอก่อน 1นาทีครับ 1นาที เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้เก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้ไม่ต้องเดินมาซื้อ โอ้ กดผิด ซื้อไว้สัก 400 ละกัน เพราะว่าบวกของเก่าด้วยก็น่าจะประมาณ 500 โอเค โอเค เหลือ 40 กว่าวิ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเนาะ 40 กว่าวิ 30 วิละ จริงๆเราส่งได้อีกเนาะ แต่ขี้เกียจส่งอะ จริงๆถามว่าวันนี้พอใจไหม จริงๆได้มา 5 เหรียญก็โอเคแล้ว แต่ถ้าได้เพิ่มก็ดีนะ ก็จะส่ง เดี๋ยวต้องลุ้นนะว่าได้เท่าไหร่ ไม่รู้เพื่อนๆที่เล่นหลาย ID ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ อ้าว โอเค มีอันนี้รีมาแล้ว ได้มาละ โอเค อ่ะ งั้นผมส่งอันนี้ นะครับ 10 หัว โอเค เรียบร้อย อ่ะ ไหนๆก็รีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอรีอันนี้ด้วย นะ แล้วก็แต่ว่าคงไม่ได้รอนะครับ ผมกดรีไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วง ผมไปแช่ออนเซ็นเนี่ย เดี๋ยวกลับมา ค่อยมาส่งใหม่นะครับ ค่อยมาเช็คใหม่ ก็สรุปวันนี้นะครับ รีไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ได้มา 6 เหรียญ ถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะ 6 เหรียญ 6 เหรียญสาย VIP นะครับ นะ แต่ว่า คิดว่าสายที่ เป็นพวกเจ้าของแลนด์ พวก เช่าแลนด์มาอะไรเงี้ย น่าจะได้เยอะกว่า แต่สายฟรีผมว่าน่าจะ สถานการณ์อาจจะแย่กว่าหน่อยนึงนะครับ เนาะ โอเค งั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ